กาบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมู่เพื่อนเบิร์สุขูสุขคนเด้อมื่อนี้กามาพ่อครับเอาจันอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะกับซองเบาจันแสแนลนะพี่น้องกัมาพ่อกับเบาจันเมื่อนี้พี่น้องเลยเนาะมาจันกะหากมาแต่ไปทาบุญพี่น้องเลยเนาะอยู่วัดท่านใจนาะพี่น้องไปมอบเงินถวายให้ทางวัดท่านใจเพิ่อนมื่อนี้นาองพี่น้องกับอดีผ่านมาทั้งบ้านของสาวกล้วยพี่น้องเลยเนาะโดยกะบังเอิว่า ีพี่พี่น้องอ่าอยากให้อ่าเข้าไปอัปเดตเสากล้วยให้เบิ่งอีกรอบนึ่งมาเสนอพี่น้องเนาะะกื้มนีกะว่าอจันทร์ผ่านมาทั้งนี้พอดีกะสิถทอโอกาสนีเอ่อแวะเยี่ยมแว่ซมเพิ่งเฮื่อนเสากล้วย้นํากันพี่น้องเนาะ่าเพิ่นแล้่วได้เลยยังหรือว่าจังไดเนาะพี่น้อง่นเฮ็ดอย่างยู่เนาะโดยกะโอเคพี่น้องเฮาเดี๋ยวไปเบิ่งไปซมกันเลยเนาะอยู่เฮื่อนส่งสากล้วยบ้านดงหมักแง้วกันเลยเนาะพี่น้องเนาะไปก่ับไพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ากันเลย โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ว่าจัน์กะได้มาหอนาเฮือนของสาวกล้วยเเป็นเป็นที่เทมห้อยแล้วพี่น้องเลยเนาะกะนี่เละโอ้เฮือนเป็นกันหลังบ้าใหญ่พี่น้องเลยโอ้กันหนาเสียคืบหนาไปลายแล้วสมควรแล้วพี่น้องเลยอันนี้เนาะเออโดยโดยโดยไปเดี๋ยวฮอเข้าไปถามไทยสาวกล้วยเเป็นน้ำกันพี่น้องก็นยังยู่เนาะโอ้เฮือนเป็นกระส่ประตูเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยอันนี้เออโดยโดย

อ้าใส่ได้อันหมดน้อยน้อยขึ้นไปทางใดแล้วมันนี่ข้างนั้นบ่เออโดยอืมเราเป็นยังเนาะโอ้สบายดีไอ้โยอยู่เฮือนพอดีมันนี่เนาะโอ้่นสร้างเพิ่นกำลังใส่ประตูอยู่นี่เนาะโอ้เนี่ยที่นังของพ่อสร้างเพิ่นแต่พอได้ซื้อซื้ออันเครื่องดื่มมาให้สร้างชั้นบูว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดอยู่

มาเสียงกับแม่ป้อมมือหนิโอ้มาเสียงมาแล้วสันเนาะโอมาเสียงกันอ๋อนี่แต่เนาะเพราะมันหนาวมันบุคอยอย่างออกเนาะใช่มันยังแน่นมันยังอั้นทำนั้นชาบชาบชาทำมันห้อนอีบัดนาะเออบุเป็นยังเนาะเนาะเออคะแนนได้กินเนาะโ้วอ๋อกะลังออกอยู่นี่เนาะด้วยอ๋อกระเด็มันบุอย่างงามคือตอนช่วงห้องด้วย มันหนาว,วกว่าเด็กกว่าะเออืออันนี้บัดมันเอาไปตังคุ้มใบซื้อเนาะโอ้ลมมัดเผาได้อ่ามานั่งที่ก็ได้เนาะเดี๋ยวจะถามชักเล็กสักหน่อยอพอดีมาแต่ไปเมืองไซบุรีก็เลยแบะบมามาถามมึงผ่านมาทางนี้พอดีเออ ใช้ใช่ตรงนี้ได้สามซีเมอรเลยโอ้มันแกมันหนาวเนี่ยว่าเรื่กันเนาะโดยมันบ่มีอ้อยบ่มีบอนไปหาอืออ้อยกับตัดบ่ได้บ่มันยั่งอยู่แต่บอนไกลๆนะอมันก็ต้องได้ไปไกลก็ได้หยุดก่อนเนาะโดยอืโดยต้องได้ไปพูนแถวบ้านทางยืผู้ไปทางทางนั้นนี่เออจ้าเอาเอายั่งพาเพิ่นกินข้าวกินน้ำกับยังมื้อนี้สร้างเพิ่นบ่มีบ่มีหยังเลยเพิ่อนกินข้าวอยู่เออเพิ่นมากินอยู่แต่เพิ่นเนาะ อืมซื้อว่าใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เนาะโอ้ยแล้วใส่อาการที่ขึ้นแล้วสิโทรหาอ้ายอยู่โอ้ก็สิขึ้นในเดือนใดนี่นี่เดือนใดเด้เดือน4นี่แหละโอ้กันนัดไว้ก่อนเด้อจัมือเด้อบอกก่อนจัก5มือพอดีสิได้อ่าเตรียมตัวทันเนาะอืมโดอ่าพี่น้องแวเพิ่นใอันนั้นแล้วก็จักอืมนี่ก็สิขึ้นวนอวนเรียบร้อยแล้วเนาะโอ้นี่พี่น้องเบิ่งก่อน เออคนก็เอาแผ่นเดียบเลยนี่เนาะอัดเนาะเอาเป็นแผ่นเดียบนี่เลยโอ้ถือว่าตอนนี้เพิ่นก็นใส่ประตูใบประตูประจ่างอยู่นี่เนาะอ,อืมถือว่าใบเจ้า,า <c oughs> ยังบม่ได้ใส่ว่าบริเวณว่าทาสีท่ายัาง<อ>ยังก่อนเานาะติด<ต>ไปลายอันตราย <ๆ S 2> ากับวายากท่าอยู่เพราะว่ามันทีแตกมืดเลย อ๋อสยงามนะพี่น้องเลยอุ่นในวันนี้เนาะเพราะได้มีเงินอยู่แหละฝนตกไม่นั้นเหตุนี่อะไรอยู่เออออกหนังอยู่อยู่นี่แหละเนาะมือนังกันเนาะเจ๊ไปดามีไปอีกเอาหนาวใช่ไหมพี่น้องเลยโดยเดือนสามนิดพนกันมันเป็นป่องนี่หลังกระซี่พันกระซี่เก้าว่าเนาะหลังกระซี่เก้ามันก็เลยหัวพี่น้องเลยโอ้โดยโดยเดี๋ยววันจันทร์สิบพันพี่พน้องรอเบิ่ง ส่วนภัคส่วนหญ้าพันอีกรอบหนึ่งก่อนพี่น้องเลย <laughs> โอ้ใส่ประตูประตังอยู่นี่เนาะพักปลูกแยมนี่มันกับบคอยงรมางของเนาะมันลมเนาะเนี่ยพักหญ่ากันออพันกระใส่ัดทวนเรียบร้อยได้พี่น้องเลยเอาเป็นแผ่นเรียบเลยพันเห็ดนเนาะแผ่นเรียบเอาโอ้ไก่จะได้ขึ้นเฮือนใหม่แล้วพี่น้องเลย <laughs> เห็ดประตูใส่ใบประตูนี่เนาะส,สบายดีล่ะส,สบายดีววโหเห็นบ่อ,อ, <c oughs> อ,อเยอะเทือนี่เนาะมาแต่เดือกะนอืมนีปป่พี่น้องใบประตูเพิ่นอสร้างเพิ่นกกำลังเห็ดตรงนี้อยู่เนาะ โอ้เน่นานาแล้วทังนอทางน้นรทีพื้นอย่างดีบันี้นองนอ้ำน้ำน,น้นี่ก็บายว้บาบักไงใบประตูเ,นเ่นโอ้ัหเด็ดพี่น้องเลยก็ถือว่าไปประมาณ8-90%เก้อร์เนได้พี่น้องเนาะเพราะว่าก็ ลักๆแล้วก็คือใบหน้าต่างใส่หน้าต่างใบประตูนี่ก็คือว่าอยู่ได้นอนได้แบันี้เนาะเพื่นวะ่นาสิขึ้นเดือนซี่พี่น้องเลยเดี๋ยวมามรรุ่นมาส้มน้ำกันว่าสเป็นมือใดเนาะดนนเดี๋ยวบริจาคก็ซีมารวมยินดีนะเพื่อนยู่พี่น้องเลยเออเนื่อด้ยจ้าวนี่เดอืมวต่ว่าสวยงามมาบน,นี้เนาะเน้นานาแล้ว ใ <c> ส <ười> <c ười> like? yeah. uh, ่เจาะใส่ก um, uh, ่อนบ่เจ uh, uh, ้าดูก่อนเนาะไม่ม um, right, ันหาวบ่หรือว่าจังได๋่อือว่าเย็นเป็นไม้ดิบจังเนาะอมดยือว่ามามื้อนี้มาเฮ็ด้ว่าอัดลงเบิ่งอ้าวมันเป็นวเอออัดบ่บ่เข้าบดนี้อืมดยพี่น้องเอ้ยจ้า ถือว่าหน้าที่ของงันทั้งไอ้สร้างนี่ถือว่าใส่ประตูนี้ทิดสิ้นบ่ไอ้ดีวันนี้เลยเออถ้าสิงานโอ้แต่มันล่าวเ้าก็เป็นพื้นนะแต่มันลาวหาก็ต้องเออโม่ไม่เนาะใส่สาบไม่อีกเออโดยวไอยู่โตเลยาแกมันบแบบนั้นหละมต้นันก็ลาวนะโดยือว่าเมือมือนี้ใส่ประตูน้ามึอนี่เนาะ เมนลงมือหาสิลงมือไหมนี่บ่เห็ดเผดานนะฮะอ๋อเพดานนี่บ่ได้อัดทวนนี่เนาะแม่นอือ่าก็ลงมาแต่เฮ็ดเพดานมาอัดประตูคนบ่ได้อ่ะแเก่าอัดไวอยู่เอออัดไข่อัดไข่อยู่นี่คนผมได้เย็บขึ้นเป็นไม้มันเป็นไม้ดิบจัิงเนาะมันจรงเพราะว่ามันเวลามันเลดมันหยังได้มันกะหาวบบดนี้อืออ๋อพี่น้องเอ้ยไก่แล้วเนาะไก่สัมเ็จแล้ว โอ้หลังมากเอ้พี่น้องเนี่ย,ยางามเน,ะนาะเนื่นนาแล้ววานนี้ <c oughs> เอเดี๋ยวเอาสิพาพี่พน้องมาขึ้นเฮือนใหม่สากล้วยพร้อมกันเลยพี่น้องเลยถือว่าภายในเดือนซี <c oughs> นี่แหละวันสันเนาะย,ยังอีกบัวดอนเนาะอืมเอ่อโอเคถ่ายกินได้ตรงมืเพราะว่าวันสันผ่านมากก็ได้ซื้อมาฝากเมื่อกี้นี้

มยังว่ายังมือขื่นมือสี่เดือนสี่นี่แหละแต่ว่ายังหมทันหูมือหนาโอ้แต่ว่าภายในเดือนสี่นี่แล้วเนาะต้องหามือสันมันดีสักคนเนาะเดือนสี่ใหม่เดือนใหม่เออแน่นพี่น้องประมาณเย็ดแปดมือนี่แหละอหนื่อยเหนื่อยเหนยโอ้ยเนาะอย่าเดียวสิพาพี่พาน้องมาห่วงงานขึ้นบ้านใหม่สาวกล้วยเพคนน้ำกันพี่น้องเลย แต่ว่าเพิ่นกะซีบ,บทัท่าซีท่านยังดอกประศั่นเนาะดูมีมมหกดอกอืมไม่เด้พี่นอ้องพากันขึ้นไปก่อนเด็กคอยอเห็ดไปซีได้หน่อยวันน,<ด>นี้เนาะเพราะว่าดีนส่วนบนเช้ามีความปลอดไฟซะก่อนเนาะว่านอนอยู่นี<ด> <laughs> นนน่กัโอ้พี่นอ้องเลยเพิ่นกะเอาพากระจาดมีนยังคุ้มไว้ซื่อเนาะนี่กะสังกะซีกะหัวประศั่นฝนตกกะกะใกล้ชิลงไฮลงหน้าเด็กเนาะบ่แล้อะกันเนาะอืมกะขึ้นไปอยู่เพื่อนใหญ่เพิ่นกะคือซีเนียนนาได้วันนี้พี่น้องเลย เออยแกโอเคเนาะถ้ามือใดอันว่าพคนขึ้นกะโทรไปบอกว่าจันเด้อเดี๋ยวว่าจันกะซื้อน้ำซื้ออย่างมายินดีน้ำโอ้ยเนาะที่นองว่าสิมาเอาขุนนุนเฮ็ดน้ำเพิ่นกะเฮ็ดกะบุคอยออกว่าเนาะยามนี่มันมันหนาวว่าจันพี่น้องเลยเออเพลนเอามือเอายามมือดีนะอันเป็นเหมือนว่าเ่าเดินหาเดินฮุกกะมันกะจีแบบบนตุกเลยกะชิบูบีบนอยู่เม็นเมนเนาะแต่อันว่า พอขื้นไปอยู่พ้นได้เหเฮ็ดนี่อไรสเฮือนดังนี่เฮ็ดหลังน้อยพันนี่สีป้าไปไปนี้บ่ดูว่มามากออกดูว่าจังใดกับสีป้เฮ็ดเห็ดเบิเ่งครัวเนาะเฮ็ดขังบนจู่พื้นจูไฟเอาพี่น้องอืมเฮกเกือบคเฮ้เ้เก้เ้เฮเ้เพ้่น้เฮเ้เเฮ้เฮงเน้่นง้เบ้เฮ้เ้เฮ้้เ้้้เ้้้เ้า้วเฮ้ พราะว่าตอนแรงก็คือสิบ่บันไดวันนี้เนาะอือกินข้าวก็ตามหุงแล้วก็เออพากันนั่งพากัมาข้าววันอือสิมียังสิกินแรงมื้อแงนี่ยังบ่ทันยังบ่ทันหาหยังเลยบ่ได้ซื้อหยังมาอันซื้อกินซซื้อแต่หมหมูแล้วมาฝากพี่น้องอยเก็ลผักบงผักากินเออมาคุ้งคือยังบ่เห็นเนาะก็บุ่งเนาะ พุดดินทมตายแต่ตอนี่ทมเงอนอะไได้เราบ่มีกลมหุ่งเลยโอ้มามารอบหนากนสิเอาอันมาเบี้ยมาหุงมาให้ให้เบี้ยเนาะให้จัดพอได้ปลูกคักอยู่ได้มาหุงเนาะพอได้กินตลอดได้อยู่ได้เอาเออปลูกปลูกโซนแต่โซนทางนเนาะหดผักหดเนาดโอ้คักอยู่ดอกเนาะเฮือนกันแล้วที่เทียบห้อยพี่น้องเลยคักบ้านนี้ อ่ะโอเคสโนาะเดี๋ยวกัเดี๋ยวเขากระซิมาลุ่นมาส้มกันพี่น้องกัเป็นมือ้อใดเนาะอ่ะโอเค,อโอเคสโนา่วันนี้นนเนาะเดี๋ยวว่าจันกับซีคาร่าก,ก่อนเด้อวันนีเ้เด้อมาโดยมาเยี่ยมเบิ่งน้องน้อยเพิ่นอีกรอบนองึงพี่น้องเอ้เยเนาะมื้อนี้กัอ่าอัปเดตบ้านเสากล้วยให้พี่ให้น้องมุงเพิ่นกันล,ล,ลูกกันหนา้าเป็นหอยแพร่นักอากาศหนาวเป็นซิวเป็นซิว์จะเป็นซิว์สาวแล้วบ่จักอันนี้บ่กบอกเฮ้ยเนาะอืม มันกันหนาวเนาะบ่แล้วกันเนาะโอู้อ okay. ่าบอจันก็เส้นน้ำใจในมือบ่ได้อาบเดี๋ยวเดี๋ยวมันหนาวโอ้ยไวเนาะอ่ะโอเคเสียมื่อก่อนเด้อวันนี้เด้อเด้อเดี๋้อเด้อเดี๋ยวมาอัปเดตในพิ่นเบิ่งอีกรอบนึงพี่น้องเลยมื้อนี้กมากับขี้เก่าเนาะเพิ่นกันเนาะแต่ว่าเฮือนเพิ่นโอ้ยเดินเอ่อไปประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะเฮือนเพิ่นกันเดี๋ยวแล้วพี่น้องเลยมื้อนี้ ใส่ประตูประตางก็ถือว่าเข้าไปอยู่ไปซ้นได้บัดนี้เนาะคักนะคพี่น้องนะถือว่าเพิ่นกายยังบ่บทันได้แล้วเป็นเออ่ที่เฮ็ดห้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากาเฮือนเพิ่นนี่กัยังบ่บทันได้ย้อมสีพี่น้องเนาะอ่าถือว่าอ่าขาดหลายอย่างในแนวอยยูไปซั่นเนาะเออ่กระซีเฮ็ดไม่พนุนพนักหรือผ่านมาทางนี้กัยังบ่บทันได้ลงมือเฮ็ดอีก,กนะไปซั่นเนาะเออ่คอยเฮ็ดไปพี่น้องก็ถือว่าได้ซ้ำนี้กัโอ้ยคอยยุ่นพอซ้พออนพอเซาได้เลยเนาะ กะสีได้มาผมยินดีน้ำพ่นอยู่พี่น้องไยเนาะเดือนซีเวสันเนาะแต่ว่าโบหู้่ากมือดอ่อพนสีขึ้นเนื้อขึ้นชานลเอามือเอายามไหวสะกอนเวสันนาะพี่น้องเนาะส่วนี่วัน่บลลวกะคอยอ่ปรับปรุงไปเท่าเล็กเท่ลน้อยพี่น้องเลยพ่นกับบมีงบเวสันเนาะเบิดงบแล้วเวสันพีนน้องเลยก็โอเคพี่น้องเดียวก็สีพาพี่พน้องมาอีกรวมยินดีน้ำพ่นเนาะ ก็คือสิมีมากนะลายตาเพิ่นกับสีเสื้อมาเบิดกูขู่คนเนี่ยเนี่ยพี่น้องเลยเพิ่นว่าเออกับหนาวพี่น้องเลยแต่ว่ามื้อนี้กัสีกระเข่แน่เนาะอากาศกับเนาะมันกับ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้องเลยพวกแหละช่วงสีคำคำช่างน่อยพุ่นเนาะสีลมสีอากาศเย็นกว่านี้พี่น้องเลยเอ้ยเมื้อนี้ก็สลับมามื้อนี้กัถือว่าเห็นความคืบหน้าอีกอย่างนึงเนาะถือว่าเพิ่นก็ใส่ประตูประตางไว้ที่หิ้วห้อยพี่น้องเลยจ้า

ต่ไปมันก็ต้องได้ปลาเฮือนว่าซาลบาดนี้เนาะไปอยู่เงินบาทมัไปไปปลูกพ่อเออไปนอนไปบ่ได้โจไว้ซะก่อนบาดนี้เนาะจักสิหาเฮ็ดหยังด้บดนี้เนาะกปลูกผักหญ้านี่แหละเนาะพอได้เอ่อได้กินนอครอบควานี่ก็ถือว่ากไป้อืมใชูเห็ดปูาเ็ดก็บ่อยากออกเนาะบ่ต้งอนบ่อหลายเบามันบาว่านาะมันหนาวเด้ช่วงนี้หนาวเพราะว่า น้องต้องฮอดโจดแม่หลายรูปเท่าั้เจ้าิโอเคผมาชีของนักโอบ่เป็นหยังอเนาะคว่าได้กินได้ใช้ดอกอืมครีอโๆๆหมอกลานโอเคนะเดี๋ยวอ่าแนวน้องลาก่อนมื้อนี้เนาะโดยสดีเด้อโดโอ้แล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อโอเคน้องพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้กับวันจันทร์ก็ชิมาอัปเดตบ้านเสากล้วยให้พี่ให้น้องเบิ่งอ่สำนีก่อนพี่น้องเลยเนาะเพิ่นกัโอ้ยอันนี้เห็ดเวียกเห็นงานอย่างว่าศักร์นาะช่วงนี้ตัดน้อยกับบดแล้วพันแถวใกล้นี่วันศนกร์เพื้นสิไปตัดอยู่ทางไกลกับปูก้าป้าเพื่อนกาซันพี่นาา้นองเลยต้องไปเบ,บิดข้าวบิดคั่ววันเนาะโดยโอ้ยกะเห็ดยังกะปลูกพักปลูกหย่าเลยเนาะพี่น้องพอได้อยู่ได้กินพอได้บบได้ซื้อได้อย่างกะถือว่าเป็นชีวิตพอเพียงอีกอย่่าาางงงนนนนึเเะะพี้อ ด่ปุกเพ็ดปุกหอนพอได้กินได้ไส่นี่กอว่าอยู่ได้แล้วแหละพี่น้องเลยเดี๋ยวกะโอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้วาจนต้องกล่าวลาก่อนพี่น้องเลยไว้เจอกันมื้อหน้าเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าว่ัจนสีพาพี่พาน้องมารวมยินดีขึ้นเพื่อนใหม่น้ำสวกล้วยกันอีกรอบนึงงนาะพี่น้องเนาะส่วนมื้อนี้วาจนก็ต้องกล่าวลาก่อนแล้วพี่น้องเลยไว้เจอกันมื้อหน้าเด้อสำหรับมื้อนี้วาจนต้องกล่าวคำลา สบายดีพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนเบิร์ดสุขูสุขคนเดอ้อที่เข้ามาติดตามหับสมนะ้มเนาะเจ้าไปก่อนแล้วบ๊ายบาย